สบายดีค่ะ
สบายด
ชื่ออะไรคะพี่
ี ชื่อทิศค่ะ ชื่อจริงสมสถิตค่ะ
พี่ทิศนี่จำได้ดีเลย เป็นลูกค้ามาสิบปีละ
ค่ะ
ทำไมถึงเป็นลูกค้ามายาวนานขนาดนี้คะ
เพราะว่าพี่ใหม่บริการดีถูกใจค่ะ
ใช่ค่ะ
ครั้งแรกเป็นยังไงบ้างได้มาใช้บริการพี่ใหม่แล้ว
คือ happy ค่ะ หมายถึงว่าการตั้งตั้งแต่แรกตั้งแต่การคุยในไลน์แบบสะดวกสบายแล้วพี่เขาก็ให้ความแบบแบบสำคัญมากๆใช่ค่ะ
ค่ะ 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 แล้วมามาทำจริงวันนี้มาตรวจเลือดได้จ่ายตังค์เพิ่มอะไรไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่มีเนาะแล้วการบริการบริการบริษัทเราที่ตรวจเลือดเป็นไงบ้าง
ไม่มี ดีมากดีมากๆ
จริงเหรอคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าไม่เคยเจอไงคะ
ไม่เคยเจอจริงเหรอ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณ
ก็เลยว่าเอออีกสองปีน่าจะทำอีก
จริงเหรอคะ
ใช่ค่ะ ต่อที่นี่เหมือนเดิมค่ะ ต่อตลอด
อ่าพี่น้องของชาวลาวของเรานะคะ ถ้าใครสนใจทำบัตรแรงงานนะคะ มาทำกับพี่ใหม่ได้เลย บริการดีถูกใจค่ะ
ไม่ได้จ่ายตังค์เพิ่มนะวันนี้
ไม่ได้จ่ายตังค์เพิ่มจบแค่ 4,900ค่ะ